สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ Streamer Support Notification นะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นสตรีมเมอร์เกม Night Crows นะครับ ถ้าสมมติว่าพวกคุณนะครับผ่านนะครับเขาเรียกว่าอะไรqualification นะครับผมถ้าสมมติว่าพวกคนผ่านกันแล้วนะครับผมมีหน้าใบนี้เป็นของตัวเองแล้วนะครับผมง่ายๆเลยครับ ถ้าสมมติว่าจะทำให้นะครับคนอื่นนะครับเห็นนะครับเวลาที่เรา stream นะครับเห็น seed เด้งนะครับ เป็นยังไงนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนนะครับวิธีนะครับผม <coughs> วิธีทำนั้นง่ายมากๆเลยนะครับผมเพียงแค่ทุกท่านนะครับผม <coughs> เข้ามาที่หน้านี้นะครับ โอเคหลังจากนั้นครับเมื่อล็อกอินเข้ามานะครับ ก็มันจะเป็นหน้าประมาณนี้ก็จะมีสรุปต่างๆเนาะข้อมูลต่างๆ ให้ได้ทราบกันใช่ไหมทีเนี้ย เรานะครับผมก็แค่จะต้องมาที่โปรแกรม stream ของทุกท่านนะครับผมอย่างเช่นตอนนี้ผมกำลังใช้ OBS อยู่ใช่ไหมอันนี้คือหน้าตาของ OBS ของผมนะครับผมก็จะมี หน้าตาประมาณนี้นะครับ ทีนี้ครับสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมมาที่ setting นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตขยายนะครับ อันนี้ดีกว่าง่ายกว่านะครับ ผมมาที่ add source แล้วกันนะครับผมมาที่ browser ครับ browser นะครับเราตั้งอะไรก็ได้ครับ อาจจะตั้งเป็น night crawl นะครับผม noti ก็ได้Seed noti seed donate noti seed donate noti นะครับ อันนี้สำหรับคนที่นะครับผมเป็น ในส่วนของ เขาเรียกว่า เป็นผู้เล่น นะครับที่อยู่ตรงนี้แล้วผ่าน stream นะครับผ่านเกมสตรีมเมอร์นะครับผมก็สามารถมาตรงนี้ได้นะครับกด copy URL แบบนี้นะครับผมแล้วก็มาตรงนี้ครับ <coughs> แล้วก็ใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับผมปุ๊บแบบนี้เลยนะครับผม ก็ใส่เข้าไปเลยครับกด URL โป้งนะครับผมทีนี้ เวลาที่ มีคนนะครับผม donate เราเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตขยายอันนี้ให้ดูแล้วกันนะครับก็จะมีแบบว่า seed นะครับเด้งนะครับผมปุ๊บขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่ตรงที่มันวงอยู่เนี่ยนะครับ เวลาเราไป stream ไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะมีตรงนี้เด้งขึ้นมานะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการนะครับผม ในส่วนของการที่แบบว่า setting นะครับผมทีนี้เรามาดูในส่วนของ supporter นะครับผมสมมุติว่าเรานะครับผมอยากจะ support ใครสักคนหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตก๊อปตัวนี้ของผมไปก่อนนะครับก็ขออนุญาตก๊อปตัวนี้มานะครับผม <coughs> ในส่วนของแฟนคลับนะครับ ถ้าอยากสนับสนุนใครสักคนหนึ่งสมมุติว่าอ่ะเราอยากจะสนับสนุนคนนี้นะครับ เราก็มาตรงนี้เลยนะครับ เข้ามาใน URL ตรงนี้นะครับผม ก็ <coughs> จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ครับผมก็ให้กดนะครับ support นะครับ ทีนี้ก่อนนี้นะครับ มันจะให้เรานะครับล็อกอินนะครับ เราล็อกอินเข้ามาถึงจะเป็นหน้านี้เนาะกด support ปุ๊บทีนี้ใส่นะครับผมโค้ดนะครับสตรีมเมอร์ที่คุณชอบเข้าไปนะครับผม ทีนี้ หลังจากนั้นครับผม เราก็จะใส่ seed ที่ support นะครับว่าเราชอบใครนะครับผมเราชื่นชมใครชื่นชอบใครอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตนะครับผม พา ทุกท่านนะครับไป donate ใครสักคนหนึ่งแล้วกันนะครับ วันนี้เราขออนุญาตนะครับผมใช้ ตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่งนะครับผม แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมหาก่อน มีใครบ้างอ่ะผมเอาอันนี้เลยเอาง่ายๆเลยนะสตรีมเมอร์คนหนึ่งแล้วกันนะครับผมขออนุญาต donate ให้กับคุณฟุกนะครับผม <laughs> มาครับผมเข้ามาในตรงนี้ของเขานะครับผมแป๊บนึงนะครับขออนุญาตปิดกันปิดเสียงกันโอเคสมมติปุ๊บเราเจอแบบนี้นะครับ โอเคทีนี้เรา support Seed ครับมาตรงนี้ครับในลิงก์ที่เขานะครับแปะไว้ให้นั่นเองนะครับผม คลิกเข้ามาอย่างนี้ นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บคลิกเข้ามาเนี่ยมันจะมีอย่างนี้ใช่ไหมก็คือกด support เรากด support ไปเลยปุ๊บทีนี้เห็นไหมว่า ตอนนี้เราไม่ต้องใส่เองเพราะว่าอะไรเพราะว่าแบบว่าตอนนี้มันเป็นลิงก์สำเร็จรูปให้เราแต่เนี้ยถ้าเราอยากจะ เป็นในส่วนของอีกวิธีหนึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับอย่างที่ผมสอนเมื่อกี้ก็คือเราจะเป็นในส่วนของนี้ใช่ไหมเราก็แค่ก๊อปโค้ดเข้ามาครับก็คือทุกคนจะมีโค้ดเป็นของตัวเองใช่ไหมสตรีมเมอร์ของแต่ละคนจะมีโค้ดเป็นของตัวเองผมก็แค่มาตรงนี้ครับใส่นี้ไปโอเคทีนี้ผมก็แค่ donate ให้เขานะครับแบบนี้นั่นเองนะครับถ้าเป็นโค้ดที่ ใช้ได้นะครับผมมันก็จะขึ้นให้ next แบบนี้นะครับเมื่อกี้คือผมใส่โค้ดตัวเองเข้าไปมัน donate ให้ตัวเองไม่ได้นะครับผมนี่ก็จะตลกไปหน่อย <laughs> นะครับผมทีนี้ก็จะมีข้อความต่างๆครับ เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าอยากจะเขียนข้อความอะไรนะครับจะต้อง donate นะครับ 1,000 Seed ขึ้นไปนะครับซึ่งเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่า <laughs> ตอนนี้เราไม่มีนะงบประมาณไม่พอแต่ก็ไม่เป็นไรแต่คือเขามี pop up อะไรแบบนี้ให้นะครับเราก็เลือกนะครับแบบนี้นะครับเลือกคำเขาเรียกว่าคำให้กำลังใจแล้วกันแค่กดแค่นี้นะครับผมแล้วก็ไปครับ let's go กด next แค่นั้นนะครับแล้วก็กด support ปุ๊บแบบนี้นะครับผมซึ่งการที่คุณทำแบบนี้นะครับผม seed พวกนี้นะครับก็จะไป support สตรีมเมอร์นะครับต่างๆของทุกท่านนะครับที่สตรีมเมอร์ที่คุณชอบนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ครับผมก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสตรีมเมอร์นะครับผมก็สามารถเข้ามาในที่ SNS ได้นะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมก็แค่กด Streamer Application นะครับผมนี่เลยนะครับมาตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรคือแบบว่ากรอกข้อมูลนะครับเพื่อขอสมัครนะครับผม เป็น สตรีมเมอร์ได้นะครับสามารถมาดูตรงนี้ได้รายละเอียดตรงนี้ได้นะครับผมนี่เลยครับ participate as streamer นะครับผมนี่อย่างนี้เลยกดเข้ามาแล้วทีนี้มันก็จะมีอะไรให้เรากรอกเยอะแยะมากมายนะครับเมื่อเรากรอกเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะได้รับนะครับโค้ดนะครับผมนี่เราได้รับโค้ดอย่างที่ผมได้รับมานะครับก็จะเป็นโค้ดประมาณนี้นะครับผมก็ส่งให้กับ สตรีมเมอร์ที่คุณรักนั่นเองนะครับ ถ้าคุณอยากเป็นสตรีมเมอร์ก็ลองมาทำตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผม โอเค วันนี้ครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ เอาไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะ อย่าลืม donate มาให้ด้วยนะ นี่เลย Chonny #9262 นั่นเองนะครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย